กำลังสงสัยกันใช่ไหมล่ะว่าพวกเรากำลังจะไปที่ไหนกัน พวกเรากำลังจะไปพัฒนาวิสาหกิจชุมชนแปรรูปสมุนไพรตำบลท่าสุด ไปกันเลย
สวัสดีค่ะ ชื่อหนิงธนพรวงเขื่อนค่ะ เป็นประธานวิสาหกิจชุมชนแปรรูปสมุนไพรท่าสุดนะคะ กลุ่มอะค่ะก่อตั้งในปี 2561 ค่ะ เป็นการส่งเสริมเพื่อให้ชุมชนเป็นแหล่งท่องเที่ยว แล้วก็ สร้างผลิตภัณฑ์ชุมชนขึ้นมาเพื่อส่งเสริมรายได้ให้กับชุมชนค่ะ ในส่วนผลิตภัณฑ์ตอนนี้ค่ะของเราอะค่ะเป็นกลุ่ม ผลิตภัณฑ์แปรรูปสมุนไพรที่เป็นผลิตภัณฑ์ใช้ภายนอก หลักๆ ก็จะเป็นพวกสปา แล้วก็น้ำมันหอมระเหยค่ะ สินค้าที่ขายดีตอนนี้ ส่งเสริมสุขภาพก็จะมี 1 ก็จะเป็นสเปรย์น้ำมันหอมระเหย มียาดมธาตุตามธาตุเกิดนะคะ แล้วก็มีในส่วนของน้ำมันนวดทาตัวกัญชา เน้นในส่วนของการผ่อนคลาย relax แก้ปัญหาโรคเครียด หรือว่าเรื่อง ความเครียดในปัจจุบันค่ะ และในการเข้าโครงการนี้นะคะ ก็อยากจะ ขอความช่วยเหลือในส่วนของโครงการยุวพัฒน์รักถิ่นนะคะ ให้ช่วยเหลือในส่วนของการประชาสัมพันธ์กลุ่ม ว่าในส่วนของวิสาหกิจเองตั้งอยู่ที่ไหนมีกิจกรรมอะไรบ้าง รวมถึงเผยแพร่ในส่วนของประชาสัมพันธ์ของสินค้าของชุมชนค่ะ ว่าในส่วนของสินค้าที่ชุมชนนะคะมีผลิตอะไรบ้าง แล้วก็เพื่อส่งเสริมรายได้ แล้วก็เพิ่มช่องทางมากกว่าในการขายออฟไลน์อย่างเดียวค่ะ
จากที่เราได้ร่วมพูดคุยกับชุมชน ทีมสร้างสุขสู่สังคมได้ข้อสรุปมาว่า ต้องการให้พวกเราช่วยพัฒนาเรื่อง การทำแผนที่ location ชุมชน ด้านการตลาด สื่อออนไลน์และออฟไลน์ packaging ต่างๆ เช่น พัฒนาออกแบบ packaging ใหม่ จากสินค้าเดิมที่ช่วยส่งเสริมผลิตภัณฑ์ เพิ่มมูลค่าให้สินค้า
แล้วพบกันใหม่กับการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นกว่าเดิมครับ